ที่จะซื้อใจกันได้ครับเรียนเชิญ พี่วีนะครับพี่ทวีนะครับได้กล่าวขอบคุณแขกสักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ก่อนอื่นนะฮะต้อง กราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มา ในงานค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นงาน มงคลสมรสของลูกชายของผมเองนะครับและ ต้องขอบคุณ ทุกท่านพี่ๆน้องๆที่มาในค่ำคืนนี้นะฮะ แล้วก็ ต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็ ท่านชูเกียรตินะฮะท่านอัยการทุกๆท่าน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับที่ได้สละเวลา อันมีค่าของท่าน มาในงานของผมนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็รวมทั้ง ผู้ใหญ่ลอยนะครับขอบคุณอย่างสูงนะฮะขนาดทางท่านไม่ค่อยว่างนะฮะ เป็นพิธีกรอยู่ที่กาชาดกาญจนบุรีใช่ไหมฮะ รีบขับรถมาเลยแค่โทรด่วนบอกปั๊บ มาทันทีเลยฮะต้องขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ก่อนอื่น ก็ต้อง ขออนุญาตใช้เวลาสักนิดหน่อยนะฮะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะต้องประทานโทษด้วยนะฮะนะครับ <laughs> ต้องขออนุญาตนะฮะอวยพรให้ ลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้นะฮะขอให้ อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ ถือไม้ทางยกทองกระบองยอดเพชรนะฮะมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะฮะ ขอให้ลูกทั้งสองสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ ต้องขอบคุณมากครับ
รองนายกทั้งสองท่านท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยความเคารพรักทางเจ้าภาพช่างวีก็เป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาซึ่งวันนี้ ได้แต่งบุตรชายนะครับซึ่งมีเจ้าสาวที่แสนสวยมากผมก็อยากจะแนะนำนะครับคู่บ่าวสาวนะครับในการใช้ชีวิตคู่นะครับ เมื่อเรามีวันนี้ได้ เรามีผู้ใหญ่มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีญาติพี่น้องที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลเราตลอดมาเราต้องใช้วันสำคัญนี้เป็นวันที่เตือนสติในอนาคตนะครับว่า อนาคตเราจะผ่านอุปสรรคอีกมากมายครับทั้งเรื่องที่มีความทุกข์ทั้งเรื่องที่มีความสุขขอให้จับมือกันและให้อภัยกันนะครับฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆให้ชีวิตคู่เราครองคู่ไปได้ยั่งยืนที่สุดครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองให้คู่บ่าวสาวนะครับครองคู่กันจนแก่จนเฒ่าครับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรและเป็นที่รักแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองของทุกๆคนตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
รอเป็นกอไก่ ไม้หันอากาศกั้นกลางระหว่างใจ แล้วจะได้คำว่ารักสลักทรวง ตกเหวลึกอย่านึกว่าเหวตื้น ตกเหวลื่นอย่าคะนองไปลองผลัก ตกเหววิงปีนป่ายดูง่ายนัก ตกเหวรักกระเสือกกระสนไปจนตายครับ ปรบมือให้คู่บ่าวสาวครับ นี่คือกลอนความรักนะครับ รักนะครับ รอเรือไม้หันอากาศกอไก่ คำเดียวสั้นๆนะครับ แต่มีความหมายสื่อความหมาย น้องออมสินนะครับ ถามจริง ประทับใจพี่พัฒน์ตรงไหนมากที่สุด สักนิดหนึ่ง สักนิด เจ้าบ่าวเจอเจ้าสาวครั้งแรกที่ไหน
ในเฟซครับ
โอ้โห นี่รักในเฟซเลยนะครับ นี่ชอบในเฟซเลย ใช้เวลาจีบนานไหม
เขาจีบผม
อ๋อ เขาจีบ ใช้เวลานานไหม
เดือนหนึ่งครับ
โอ้ย ไวแต่ว่าช้าไป เราแค่เจอปุ๊บ พาเข้าป่าเลย เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง แล้วประทับใจน้องออมสินเขาตรงไหนมากที่สุด
นิสัยเขาครับ
นิสัย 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 คำว่านิสัยการออกเสียงเนี่ยมันจะสื่อความหมายหลายอย่าง นิสัย อย่างนี้จะนุ่มนวล จะอ่อนโยน นิสัย <laughs> นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือว่าแล้วแต่ คือว่าเจ้าบ่าวเขาบอกว่ามีความรู้สึกนิสัยใจคอดีนะครับ ประทับใจ